ซื้อปลาทูหน่อยหนู
ได้ เอาตัวสั้นหรือตัวยาว
ตัวยาว
เอาตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
ใหญ่ก็ได้
เอาติดหนังหรือไม่ติดหนัง
ไม่ติดหนัง
เอาคอหักน้อยๆหรือว่าคอหักมาก
หักมาก เฮ้ยร้านเฮียอะไรวะมีหักมากหักน้อยด้วย
ๆไม่มีอ่ะหมด
อ้าวแล้วที่วางอยู่เนี่ยคืออะไร
ไม่ขายจะเอาไปโชว์พรุ่งนี้
เอ้าไอเด็กเวรนี่จะให้กูพูดตั้งนาน
เหลืออยู่กล่องเดียวอ่ะจะเอาเป้า
เอามีอะไรก็เอามา ไอ้เน่ เล่นแต่โทรศัพท์อยู่นั่นแหละมากินข้าวได้แล้ว
โอ้ยลงพูดเบาๆก็ได้มั้งตอนเช้าพี่โทรของไปหรือไง
ไอ้นี่เรียกมากินได้แล้วเดี๋ยวมันจะเย็น ไอ้เน่มาดูนี่เร็ว มีกระดาษอะไรก็ไม่รู้ยัดอยู่ในนี้
กระดาษอะไรอีกลุงสกปรกทิ้งไปเถอะ
มาดูก่อนมันมีอะไรเขียนไว้ด้วยเนี่ย มันเขียนว่า
อะไรอีกวันวันพันกว่าเรื่องแค่กินปลาทูก็ได้คอนเทนต์แล้ว
เนี่ยเขาเขียนไว้ด้วยนะว่าไม่หลอก
เพ้อแล้วถ้าไม่มี200ไหมล่ะ
ให้250เลยอะ
เอ้าเงินฟรีก็มาสิขา ลุงว่ามันจะมีจริงหรอไอ้สมบัตินั่นน่ะไม่ใช่โดนหลอกไปฆ่านะลุง
เอ็งรู้ไหมว่าก่อนเอ็งจะเกิดข้าเป็นใครมาก่อน
ไม่รู้อ่ะเป็นก้าวหรอเกิดไม่ทัน
ข้าเนี่ยระดับนายพลเก่านะเว้ยอย่าดูถูก
ดูถูกยังดีกว่าดูผิดนะลุง
โอ้มุกอะไรของเอ็งเนี่ย เน่ข้าว่าเอ็งไม่ต้องตามข้ามาหรอก
นานกลัวเสียตังค์อะดิเสีย250ตอนนี้แล้วยอมแพ้ตอนนี้ยังทันนะลุง
ไอ้นี่เสียเงินข้าไม่ว่าเสียหน้าข้ายอมไม่ได้เว้ย เนี่ยเขาว่ามันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงไหนวะ
ไหนไหนลุงมาดูดิ โน่นไงลุงเป็นงูมันฉกตาบอดแล้วเนี่ยแหละดูแต่ TikTok
มันจะใช่เหรอ
นี่ไงลุงไม่เห็นมีอะไรเลยเอามาเลย250
นี่ไง เห็นไหมว่ามันมีลายแทงอันซ่อนอยู่เป็นงูเนี่ยมันกัดตายไปแล้ว
โหลุงเป็นไก่นี่เปื่อยยุ่ยแล้ว
เอ็งนี่ไม่รู้อะไรสมบัติล้ำค่าใครเขาจะวางให้เห็นได้ง่ายๆหรอวะช้าๆได้พาได้งามสิ
ลุงจะเอาผ้าไปทำอะไรลุง
มันเป็นคำเปรียบโว้ไปไปเสียเวลา เนี่ยรู้ไหมสมัยกูเป็นทหารเนี่ยกูวิ่งฝ่าดงระเบิดขาเกือบขาดเลยนะเว้ย
โหลุงขี้โมไปปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยลุงหมาหมาหมา โหคนใดพลใหญ่
อินหมาหลุด อะไร ไหน นู่นไง ไปตามมาเลย ไอ้เฮิร์นมานี่
โหลุง วิ่งไม่รอเลย
ในสงครามใครเร็วใครรอดเว้ย
ได้จ้าแล้วเราก็มาถึงวัดแล้วแวะทำบุญหน่อยไหมลุง
ก็ดีเผื่อจะได้ถูกหวยกับเขาบ้าง
ไหนอะลุงสมบัติเลยนั่นน่ะจ่ายมาเถอะ250
อันนี้มันอยู่ส่วนไหนของวัดวะ
ตรงนั้นไง
เออว่ะ ไหนวันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยมึงโกหกลุงปะเนี่ย
ลุง สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับหนูเป็นนานๆนะ
เออเออมึงก็เหมือนกันแหละนี่มึงคิดเองเหรอ
เป็นไงล่ะ นายพลยังโดนต้ม
โม้ว่ะจริงๆกูดูออกตั้งแต่แรกแล้วกูแกล้งโดนหลอกไปงั้นล่ะ
อย่าลืม250นะลุงไม่เห็นมีสมบัติเลย
เออเออเออ